เดี๋ยวให้คุณอันดาพาไปดูเรื่องของการแก้ไขความแออัดในสนามบินสุวรรณภูมิกันบ้างนะคะ ทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรี แล้วก็ทางด้านของคณะรัฐมนตรีต่างๆเนี่ยท่านก็ได้มีความห่วงใยเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะเดี๋ยวในช่วงของเอเปกเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในประเทศของเราเป็นจำนวนมากค่ะ
ค่ะด้านนายกรัฐมนตรีนะคะ สั่งการให้อากาศยานสุวรรณภูมิแก้ไขปัญหาความแออัดในสนามบินและรถขนส่งบริการจากสนามบินให้เพียงพอค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทยค่ะ หลังมีการเผยแพร่ภาพผู้โดยสารหนาแน่น และไม่ได้รับความสะดวกสบายที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี จึงสั่งการให้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ แก้ปัญหาความแออัดในสนามบินและรถขนส่งบริการจากสนามบินให้เพียงพอ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังประเทศไทย ทั้งนี้นะคะ สนามบินสุวรรณภูมิชี้แจงว่าภาพดังกล่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ ที่บริเวณจุดตรวจคนเข้าเมืองหรือตม.ขาเข้าโซนหนึ่ง ฝั่งตะวันออก ตม.ขาเข้าโซนสาม ฝั่งตะวันตก ซึ่งมีเที่ยวบินลงถึง เจ็ดสิบหก เที่ยวบินค่ะ หรือชั่วโมงละประมาณ ยี่สิบ เที่ยวบิน มีผู้โดยสารเฉลี่ยชั่วโมงละ สามพัน ถึง สี่พัน คนเลยทีเดียวค่ะ
ก็สำหรับประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยนะคุณผู้ชมนะเมื่อสถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลายลงไปแล้วเนี่ยก็มีชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยทั้งทางอากาศยานแล้วก็ทางบก เฉลี่ยวันละประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น คนเลยทีเดียว แล้วก็มีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณบวกทางด้านของเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวของประเทศไทยเป็นอย่างมากล่าสุดเนี่ยกระทรวงการคมนาคมเนี่ยนะก็ได้เร่งรัดให้แก้ไขปัญหาความแออัดในทุกเรื่องตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้สั่งการไว้ เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกในการเดินทาง แล้วก็สร้างความประทับใจให้แก่ผู้โดยสารด้วยนะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางทางไหนนะคะ หรือว่าการให้บริการใดๆ ก็ขอให้ให้บริการด้วยรอยยิ้ม ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้รับความประทับใจกลับไป และเขาก็จะอยากมาท่องเที่ยวประเทศไทยของเรา
ใช่ค่ะ
สยามเมืองยิ้มขอให้ยิ้มด้วยใจ แล้วก็ให้มิตรไมตรีแก่นักท่องเที่ยวด้วยนะคะโดยเฉพาะในช่วงของการประชุมผู้นำเอเปกเนี่ยนะอันนี้เนี่ยใกล้จะถึงแล้วต้องบอกว่าการที่ให้บริการนักท่องเที่ยวให้เขาได้กลับไปสามารถพูดปากต่อปาก
ใกล้จะถึงแล้วค่ะ
ไปเล่าลือถึงความเป็นคนไทย ไปเล่าลือถึงสถานที่ท่องเที่ยวและรอยยิ้มของคนไทยได้เนี่ยนะต้องบอกคุณผู้ชมเลยเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะการพูดปากต่อปากไปเนี่ยจะทำให้ต่อไปในอนาคตมีนักท่องเที่ยวอยากมาท่องเที่ยวในประเทศไทย เมื่อเราสร้างความประทับใจให้เขานะคะ เขาก็จะอยากกลับมาท่องเที่ยวของประเทศไทยอีกค่ะ